สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด สื่อนอกตีแผ่ ดร.อานนท์ โกอินเตอร์ ชี้ ลงเฟคนิวส์ ชาวสิงคโปร์ปฏิเสธไฟเซอร์ ดร.อานนท์ โกอินเตอร์ สื่อนอกเผย ลงเฟคนิวส์ ปมข่าวคนสิงคโปร์อยากฉีดซิโนแวคมากกว่าไฟเซอร์ ชี้ทำให้ประชาชนมีความเข้าใจคลาดเคลื่อน เว็บไซต์ เอ เอฟ พี ตรวจสอบข้อเท็จจริง ประเทศไทย หรือ เอ เอฟ พี Fact Check ประเทศไทย ได้รายงานถึงโพสต์ที่ทำให้ประชาชนเกิดความเข้าใจผิด เรื่องโครงการฉีดวัคซีนของประเทศสิงคโปร์ โดยบุคคลรายหนึ่ง ซึ่งเป็นอาจารย์ประจำคณะสถิติประยุกต์ สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ หรือนิด้า โดยระบุว่าโพสต์ เฟซบุ๊ก จำนวนมาก ได้แชร์บทความข่าวเกี่ยวกับนโยบายการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ของประเทศสิงคโปร์ พร้อมคำกล่าวอ้างว่า สิงคโปร์ได้ปฏิเสธการฉีดวัคซีนของไฟเซอร์ ไบโอเอ็นเทค และโมเดอร์นา และหันไปใช้วัคซีนโคโรนาแวค ซึ่งผลิตโดยบริษัทซิโนแวคของประเทศจีนแทน คำกล่าวอ้างนี้ทำให้เข้าใจผิดบทความดังกล่าวไม่ได้รายงานว่าประชาชนสิงคโปร์ปฏิเสธการฉีดวัคซีนของไฟเซอร์ ไบโอเอ็นเทค หรือโมเดอร์นา ณ วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รัฐบาลสิงคโปร์ยังคงใช้ไฟเซอร์ ไบโอเอ็นเทค และโมเดอร์นาเป็นวัคซีนหลัก ในขณะที่วัคซีนโคโรนาแวค หรือซิโนแวค เป็นวัคซีนทางเลือกที่มีอยู่ในคลินิกเอกชนคำกล่าวอ้างนี้ถูกโพสต์ลง เฟซบุ๊ก เมื่อวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเป็นโพสต์ของดร.อานนท์ ศักดิ์วรวิชญ์ อาจารย์มหาวิทยาลัย ซึ่งมีผู้ติดตามทาง เฟซบุ๊ก กว่า แปดหมื่น คน โพสต์ดังกล่าวได้แนบลิงก์ไปยังบทความฉบับนี้ของ Channel News Asia ซี เอ็น เอ ช่องโทรทัศน์ของประเทศสิงคโปร์เกี่ยวกับโครงการฉีดวัคซีนในประเทศสิงคโปร์คำบรรยายโพสต์เขียนว่ามั่นใจว่าชาวสิงคโปร์ฉลาดกว่าสามสัตว์และสามกีบอย่างแน่นอน ที่สิงคโปร์ประชาชนออกมาปฏิเสธวัคซีนไฟเซอร์กับโมเดอร์นาเริ่มทนการแพ้ไม่ไหวขอฉีดซิโนแวคแทน อย่างไรก็ตามคำกล่าวอ้างนี้ทำให้เข้าใจผิดโพสต์ที่ทำให้เข้าใจผิดนำเสนอเนื้อหาในบทความของ ซี เอ็น เอ ผิดจากที่เขียนอยู่ในรายงาน บทความดังกล่าวซึ่งถูกเผยแพร่เมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน สอ พันห้าร้อยหกสิบสี่ มีพาดหัวที่แปลเป็นภาษาไทยว่าคนที่ถูกปฏิเสธการฉีดหรือมีอาการแพ้ไฟเซอร์ ไบโอเอ็นเทค หรือโมเดอร์นาจะได้รับการชดเชยถ้าพวกเขาตัดสินใจรับวัคซีนซิโนแวคที่คลินิกเอกชน บทความดังกล่าวรายงานว่าบุคคลที่มีอาการแพ้หรือถูกปฏิเสธจากการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ของไฟเซอร์ ไบโอเอ็นเทค หรือโมเดอร์นาจะได้รับการชดเชยโดยรัฐบาลสิงคโปร์ ถ้าบุคคลในกลุ่มดังกล่าวตัดสินใจเลือกฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ของบริษัทซิโนแวคที่คลินิกเอกชนแทนก่อนการฉีดวัคซีนของไฟเซอร์ ไบโอเอ็นเทค หรือโมเดอร์นาผู้เข้ารับการฉีดวัคซีนจะต้องกรอกเอกสารคัดกรองและเอกสารข้อมูลวัคซีนณสถานที่ฉีดวัคซีน จากข้อมูลบนเว็บไซต์ของกระทรวงสาธารณสุขประเทศสิงคโปร์บุคคลที่ไม่ผ่านการประเมินเพื่อเข้ารับการฉีดวัคซีนของไฟเซอร์ ไบโอเอ็นเทค หรือโมเดอร์นาจะสามารถรับวัคซีนได้ในภายหลังเมื่อวัคซีนดังกล่าวมีข้อมูลมากขึ้นหรือสามารถรับวัคซีนตัวอื่นแทนในบทความของ ซี เอ็น เอ ไม่ได้มีเนื้อหาที่กล่าวว่าสิงคโปร์ปฏิเสธการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ของไฟเซอร์ ไบโอเอ็นเทค หรือโมเดอร์นาแต่อย่างใด โครงการฉีดวัคซีนของประเทศสิงคโปร์ ปัจจุบัน สิงคโปร์ใช้วัคซีนโควิด สิบเก้า ของไฟเซอร์ ไบโอเอ็นเทค และโมเดอร์นาเป็นหลัก และการฉีดวัคซีนไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ สำหรับผู้ที่ขึ้นทะเบียนเป็นผู้พักอาศัยระยะยาวในประเทศสิงคโปร์ The Straits Times สื่อของประเทศสิงคโปร์รายงานในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่าผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพในประเทศสิงคโปร์แนะนำให้บุคคลที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง เช่น มีโรคประจำตัวหรือมีประวัติแพ้ยารุนแรง ชะลอการฉีดวัคซีนออกไปจนกว่าจะมีข้อมูลที่สามารถประเมินความปลอดภัยของวัคซีนโควิด สิบเก้า ได้ เมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แถลงการณ์ฉบับนี้ได้ถูกเผยแพร่แถลงการณ์บนเว็บไซต์ของกระทรวงสาธารณสุขสิงคโปร์ โดยเนื้อหาระบุว่าบุคคลที่มีอาการแพ้รุนแรงหรือมีอาการแพ้วัคซีนโดสแรกจะสามารถเข้ารับการฉีดวัคซีนโคโรนาแวคได้โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆ ได้ที่คลินิกเอกชนที่ได้รับการอนุมัตินอกจากซิโนแวคแล้ว รัฐบาลสิงคโปร์กำลังอยู่ระหว่างการประเมินวัคซีนอื่นๆ ที่ไม่ใช่แบบ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เพื่อเป็นตัวเลือกให้กับประชาชน ล่าสุด ดอกเตอร์อานนท์ได้เปลี่ยนคำบรรยายโพสต์เป็น น่าคิด ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ